กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านนวลละออ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลละเอาะ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ ได้สืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าของชาวกุย หรือชาวส่วย หนึ่งในชาติพันธุ์สี่เผ่าไทยจังหวัดศรีสะเกษ ส่วย เขมร ลาว และเยอ ความหลากหลายของชาติพันธุ์ในจังหวัดศรีสะเกษ ล้วนมีรากเหง้าและภูมิปัญญาการทอผ้าที่คล้ายกัน โดยทอผ้ายกดอกย้อมด้วยผลมะเกลือ ได้ผ้าสีดำขลับ เรียกว่าผ้าเก็บลายลูกแก้ว หรือผ้าเหยียบลายลูกแก้ว ผ้าอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ภูมิปัญญาการตัดเย็บเสื้อผ้าชาวกุยดั้งเดิม เริ่มตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงไหม สาวไหม ย้อมทอ และนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อ ใช้การแสวผ้าซึ่งเป็นภูมิปัญญาการต่อผ้าเข้าด้วยกัน ด้วยลายแสวดั้งเดิม เช่น ลายตีนตะขาบ และลายหางสิมในการเก็บชายผ้าไม่ให้หลุดลุ่ย หลังจากที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำเกลี้ยง ได้เข้ามาขับเคลื่อนวาระผ้าทอมือธานีผ้าสีแสว ด้วยการพัฒนาทักษะการย้อมทอแสว กลุ่มได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จนได้รับตรานกยูงพระราชทาน นกยูงทอง จากกรมหม่อนไหม ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์พระราชทานจากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทย ให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยสี่ชนิด ได้แก่ นกยูงทอง นกยูงสีเงิน นกยูงสีน้ำเงิน และนกยูงสีเขียว โดยกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านนวลละออ ได้มีการพัฒนาลวดลายผ้ายกดอก จากภูมิปัญญาดั้งเดิมเป็นลายดอกจำปี ลวดลายเฉพาะของกลุ่ม และพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าไหมจากลายดั้งเดิมของชุมชน จนได้ผ้าหางกระรอกจกดาว ลายอัตลักษณ์ใหม่ของชุมชนที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ จนมียอดสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านนวลละออ เป็นเพียงหนึ่งในหลายกลุ่ม ที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ ที่คณะทำงานขับเคลื่อนผ้าอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพหลัก ในการขับเคลื่อนวาระผ้าทอมือ หนึ่งในสิบวาระการขับเคลื่อนจังหวัด ในการยกระดับสินค้าการเกษตร การค้า และการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานแข่งขันได้ โดยกำหนดแคมเปญการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวว่า หนาวนี้ศรีสะเกษพร้อม เปิดฤดูกาลหน้าหนาว ชมทะเลหมอกผามออีแดง แวะช็อปชิมแชร์ของดีเมืองศรีเกษ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ชมตลาดผ้าเบญจศรี ณ ลานของดีเมืองศรีเกษ เยื้องศาลหลักเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ยังขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนสวมใส่ผ้าทอเบญจศรีในงานนุ่งผ้าไทยใส่บาตร ทำความดีวิถีพอเพียง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานโคปุระเกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษ อย่าลืมมาส่งเสริมเศรษฐกิจคนเมืองศรี กระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ